โรงเรียนบ้านมหาเจริญตั้งอยู่เลขที่ 389 หมู่ 1 ตำบลทุ่งมหาเจริญ อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว มีเนื้อที่ทั้งหมด 30 ไร่ 2 งาน 50 ตารางวา ปัจจุบันมีบุคลากรจำนวน 39 ราย มีนักเรียนทั้งสิ้น 906 คน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นประถมวัยปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 30 ห้องเรียน ปัจจุบันมีนายทวีศักดิ์พึ่งบัว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมหาเจริญ และนายอลงกรณ์จงรัก รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมหาเจริญ เป็นผู้นำในการขับเคลื่อน การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านมหาเจริญขอรายงานผลการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนดังนี้ ประเด็นที่ 1 การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่สะท้อนการดำเนินงาน 3 ปีการศึกษา 1.1 นโยบายการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนมีการกำหนดวิสัยทัศน์ แผนกลยุทธ์ หรือแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ตลอดจนระเบียบและแนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียนอย่างปลอดภัย สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนบ้านมหาเจริญ มุ่งมั่นจัดการศึกษา บนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่คุณธรรม ก้าวล้ำเทคโนโลยี มีความเป็นไทย ก้าวไกลสู่มาตรฐาน และใส่ใจในระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน นอกจากนี้ โรงเรียนได้กำหนดแผนกลยุทธ์ หรือแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียนได้แก่ 1. กำหนดนโยบาย เป้าหมายการพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง 2. การพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจในระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน 3. นำเทคโนโลยีมาใช้ในการดำเนินงานเกี่ยวกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อความรวดเร็วและเกิดประสิทธิภาพ 4. การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ในการพัฒนาและช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างทันท่วงที 5. การจัดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล โรงเรียนเสริมสร้างทักษะชีวิตและคุ้มครองนักเรียนอย่างปลอดภัย โดยนำโครงการในแผนปฏิบัติการมาขับเคลื่อนให้บรรลุตามเป้าหมาย เช่น โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดำเนินการครบ 5 ขั้นตอน ได้แก่ การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรอง การส่งเสริมพัฒนานักเรียนทุกกลุ่ม การป้องกันและแก้ไข และการส่งต่อ โครงการความปลอดภัยในสถานศึกษา มีอาสาสมัครป้องกันภัย ฝ่ายพลเรือน จากองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งมหาเจริญ มาอำนวยความสะดวกด้านจราจรเช้าและเย็น ครูเวรประจำวัน สภานักเรียน และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน คัดกรองนักเรียนก่อนเข้าโรงเรียน ติดกล้องวงจรปิดรอบโรงเรียน มีครูเวรประจำวันคอยสังเกตพฤติกรรมนักเรียนตลอดเวลา โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนประสานงานกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอวังน้ำเย็น จัดส่งครูแดมาให้ความรู้ถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติด และสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียนทุกภาคเรียน ประสานงานกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองในการสอดส่องดูแลรอบหมู่บ้าน โครงการส่งเสริมสุขภาพนักเรียน ได้รับความร่วมมือจากผู้นำชุมชน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่สาธารณสุข เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลทุ่งมหาเจริญ มาให้ความรู้เกี่ยวกับเพศศึกษา สารเสพติด และหลักโภชนาการ โครงการส่งเสริมพัฒนาทักษะอาชีพ โรงเรียนจัดทำหลักสูตรทักษะอาชีพ ได้แก่ การทำขนมไทย การทำก้อนอิฐ การทำน้ำดื่ม การทำบายศรีสู่ขวัญ และการทำพานขันหมาก โครงการสหกรณ์โรงเรียน โรงเรียนมีนักเรียนจิตอาสา มาจำหน่ายสินค้า และอุปกรณ์การเรียนให้กับนักเรียน และจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้ระบบสหกรณ์ สามารถนำความรู้ไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน โครงการธนาคารโรงเรียน โรงเรียนมีนโยบายให้นักเรียนรู้จักการประหยัด โดยประสานงานกับธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตรสาขาอำเภอวังน้ำเย็น มาเปิดธนาคาร เพื่อให้นักเรียนรู้จักการออมทุกวัน โครงการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนดำเนินการโครงการเลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงสุกร เลี้ยงปลา ปลูกพืชผักสวนครัว การปลูกมะนาวในท่อซีเมนต์ การทำปุ๋ยหมัก การทำนา เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนดำรงชีวิตอยู่อย่างพอเพียง เป็นการหารายได้ระหว่างเรียน และช่วยเหลือครอบครัว โครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านวิชาการ และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ มีการคัดกรองนักเรียนออกเป็น 4 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา และกลุ่มพิเศษ เพื่อนำผลไปพัฒนาศักยภาพให้มีความเป็นเลิศตามความถนัดของผู้เรียน โครงการคุณธรรม ปลูกฝังนักเรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม ช่วยเหลือผู้อื่น และมีจิตอาสา 1.2 ข้อมูลสารสนเทศระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนมีการวิเคราะห์สภาพปัญหา พบว่า 1. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำกว่าระดับประเทศ โรงเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะด้านการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ ครูและบุคลากรทางการศึกษา นำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ฝึกการพูดหน้าชั้นเรียน การทำโครงงาน เพื่อให้เกิดทักษะกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ โดยพัฒนาตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขต1คือ อ่านเขียนและคิดคำนวณต้องได้ ภาษาอังกฤษต้องดี ICT ต้องเหนือชั้น 2. นักเรียนมีฐานะยากจน นักเรียน80%มีปัญหาด้านเศรษฐกิจ โดยโรงเรียนดำเนินการให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100%เพื่อดูสภาพความเป็นอยู่ของนักเรียน และความต้องการของผู้ปกครอง และดำเนินการให้ความช่วยเหลือ เช่น จัดหาทุนการศึกษา ให้ความช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัย และฝึกอาชีพ ให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน 3. นักเรียนมีปัญหาด้านสุขภาพร่างกายและจิตใจ โรงเรียนมีโครงการกิจกรรม To be Number One และคลินิกเสมารักษ์ เพื่อศึกษาปัญหาและแก้ไขอย่างถูกวิธี หากโรงเรียนไม่สามารถดำเนินการได้ ส่งต่อเข้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล หรือตามคำแนะนำของแพทย์ 4. นักเรียนมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม จัดกิจกรรมและโครงการต่างๆ เพื่อให้นักเรียนมีพฤติกรรมเชิงบวก เช่น การเข้าค่ายธรรมะ โครงการครูแด และโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการผูกเสี่ยวเกี่ยวบวร สอนลูกหลานให้ห่างไกลยาเสพติด โดยความร่วมมือของบ้าน วัด โรงเรียน และชุมชน 1.3 ข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียน เกี่ยวกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปัจจุบันโรงเรียนมีนักเรียน 906 คน มีนักเรียนเรียนร่วมดังนี้ ปีการศึกษา 2561 จำนวน 56 คน บกพร่องทางสติปัญญา 7 คน บกพร่องทางร่างกาย 1 คน บกพร่องทางการเรียนรู้ 45 คน ออทิสติก 2 คน พิการซ้ำซ้อน 1 คน ปีการศึกษา 2562 จำนวน 50 คน บกพร่องทางสติปัญญา 7 คน บกพร่องทางร่างกาย 1 คน บกพร่องทางการเรียนรู้ 39 คน ออทิสติก 2 คน พิการซ้ำซ้อน 1 คน ปีการศึกษา 2563 จำนวน 37 คน บกพร่องทางสติปัญญา 5 คน บกพร่องทางการเรียนรู้ 29 คน ออทิสติก 2 คน และพิการซ้ำซ้อน 1 คน โรงเรียนมีครูพี่เลี้ยงนักเรียนเรียนร่วมจำนวน 1 ราย จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามตารางสอน เพื่อฝึกให้นักเรียนมีพัฒนาการ และสามารถเข้ากับสังคมได้อย่างมีความสุข โรงเรียนให้ความสำคัญกับนักเรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค คัดกรองความถนัดและความสามารถของนักเรียน เพื่อสร้างความภาคภูมิใจ และความเชื่อมั่นต่อตนเอง และผู้ปกครอง การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล เมื่อทราบปัญหาของนักเรียน แยกประเภทดังนี้ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา และกลุ่มพิเศษ สำหรับกลุ่มปกติ โรงเรียนส่งเสริมทักษะด้านวิชาการ และความถนัดของผู้เรียน กลุ่มเสี่ยง โรงเรียนส่งเสริมด้านทักษะอาชีพ ด้านการเกษตร และงานช่างฝีมือ กลุ่มมีปัญหา โรงเรียนปรึกษากับผู้ปกครอง หาแนวทางและวิธีการแก้ไข เพื่อไม่ให้นักเรียนเครียดจนเกินไป เช่น การสอนซ่อมเสริมทุกเย็น ฝึกการนั่งสมาธิ และฝึกทักษะด้านต่างๆ กลุ่มพิเศษ โรงเรียนจัดกิจกรรมส่งเสริมและสนับสนุนตามความถนัดของนักเรียน เช่น ความสามารถด้านภาษา ความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ ความสามารถด้านคณิตศาสตร์ เป็นต้น จากผลการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตั้งแต่ปีการศึกษา 2561 ถึงปีการศึกษา 2563 นักเรียนทั้ง 4 กลุ่มลดลงตามลำดับ ทำให้เห็นว่า ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนบ้านมหาเจริญ มีความเข้มแข็ง และดูแลนักเรียนอย่างจริงจัง ด้วยการทำงานเป็นทีมของครู และบุคลากรทางการศึกษา 1.4 สารสนเทศเกี่ยวกับความปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนมีครูเวรประจำวันและสภานักเรียน รับนักเรียนหน้าประตู เพื่อคัดกรองและวัดไข้ก่อนเข้าโรงเรียน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 นักเรียนล้างมือฉีดแอลกอฮอล์ก่อนเข้าห้องเรียน และรับประทานอาหารในโรงอาหาร โรงเรียนป้องกันให้นักเรียน รับประทานอาหาร โดยเว้นระยะห่างทางสังคม โรงเรียนติดตาข่ายกั้นนกพิราบ ที่จะเป็นพาหะนำเชื้อโรคสู่นักเรียน โรงเรียนจ้างยามรักษาความปลอดภัยหน้าโรงเรียน เพื่อคัดกรองบุคคลภายนอกเข้าโรงเรียน สังเกตนักเรียนที่มาสาย และตรวจสอบนักเรียนที่หนีเรียน เพื่อโรงเรียนจะได้ติดตามได้อย่างทันเหตุการณ์ โรงเรียนได้ทำ MOU กับองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งมหาเจริญ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ สถานีตำรวจภูธรอำเภอวังน้ำเย็น ศูนย์การเรียนบ้านไร่ชมจันทร์ และวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีจังหวัดสระแก้ว โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการสอดส่องดูแลนักเรียนอย่างครบถ้วน ประเด็นที่ 2 การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยอย่างมีประสิทธิภาพ 1. โรงเรียนดำเนินการศึกษานักเรียนเป็นรายบุคคล โดยการออกเยี่ยมบ้าน สอบถาม สังเกต สัมภาษณ์ผู้ปกครอง นำข้อมูลที่ได้รับจากการคัดกรองนักเรียน โดยการทำประเมินพฤติกรรม SDQ เพื่อแบ่งนักเรียนออกเป็น 4 กลุ่ม กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา และกลุ่มพิเศษ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนตามกลุ่ม โดยการจัดกิจกรรม เช่น พัฒนากระบวนการคิดด้วยสเต็ม กระบวนการ PLC กิจกรรมโฮมรูม กิจกรรม YC เพื่อนช่วยเพื่อน กิจกรรม Classroom Meeting และการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตามขั้นตอน กระบวนการ PDCA ภายใต้กระบวนการทำงานของวงจรเดมมิง โดยใช้นวัตกรรม MJ 5B 4S Model 2. การดำเนินการเสริมสร้างทักษะชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนดำเนินการบูรณาการทักษะชีวิต การเรียนการสอนของนักเรียน ตามโครงการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และโครงการกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวัน นักเรียนได้รับประทานอาหารครบทุกคน ตั้งแต่อนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สมส่วนตามเกณฑ์ จัดทำโครงการว่ายน้ำเพื่อชีวิต เพื่อลดอุบัติเหตุทางน้ำ เนื่องจากโรงเรียนสูญเสียนักเรียนจากอุบัติเหตุทางน้ำทุกปี จากผลการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน นักเรียนสามารถว่ายน้ำเป็น และช่วยเหลือผู้อื่นได้ นักเรียนมีความสุขในการเรียน มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี โรงเรียนเสริมแรงบวก ด้วยการให้รางวัลคนทำดี การแข่งขันทักษะด้านวิชาการต่างๆ จนทำให้นักเรียนเป็นผู้มีจิตอาสามากขึ้น 3. การดำเนินงานความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนดำเนินการดังนี้ 1. ติดกล้องวงจรปิดรอบโรงเรียน 32 จุด 2. มาตรการรักษาความปลอดภัยด้านจราจร 3. กำหนดมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 4. สร้างรั้วโรงเรียนเพื่อป้องกันอันตรายจากบุคคลภายนอก 5. สร้างห้องน้ำที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ พร้อมใช้งานได้อย่างเพียงพอและปลอดภัย 6. แต่งตั้งครูเวรรักษาความปลอดภัยในเวลากลางวัน กลางคืน และวันหยุดนักขัตฤกษ์ 7. สร้างเครือข่ายผู้ปกครองกลุ่มรายผู้นำชุมชน Facebook เว็บไซต์ของโรงเรียน จากผลการดำเนินงาน โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างดี ประเด็นที่ 3 ข้อมูลภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน โรงเรียนสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานบริหารการศึกษาพิเศษ โดยกำหนดการจัดตั้งกลุ่มรายห้องเรียน ผู้นำชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายวัดทุ่งมหาเจริญ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งมหาเจริญ โรงพยาบาลวังน้ำเย็น สถานีตำรวจภูธรอำเภอวังน้ำเย็น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขต1 ศูนย์การเรียนบ้านไร่ชมจันทร์เพื่อเด็กพิเศษ โรงเรียนบ้านแก้ง โรงเรียนบ้านท่าช้าง โรงเรียนบ้านวังแดง โรงเรียนบ้านเนินดินแดง โรงเรียนบ้านหนองผักน้ำ และโรงเรียนวังไพวิทยาคม โรงเรียนจัดทำ MOU กับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสระแก้ว ส่งนักเรียนเข้าเรียน 10 คน นักเรียนจำนวน 10 คน ได้รับการคัดเลือกเข้าแข่งขันทักษะอาชีพ อาชีวะสร้างช่างฝีมือ ระดับชาติครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2562 ทักษะวิชาชีพ Pastoring Work ได้รับรางวัลที่ 5 ณ วิทยาลัยเทคนิคโพธาราม จังหวัดราชบุรี ปัจจุบันนักเรียนกลุ่มนี้มาทำงานช่างไฟฟ้าที่โรงเรียน โรงเรียนประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการให้ความรู้แก่นักเรียนในด้านต่างๆ โดยได้รับการสนับสนุน และจัดหาบุคลากรที่เชี่ยวชาญ มาให้ความรู้กับนักเรียนได้แก่ โครงการครูแด จากสถานีตำรวจภูธรอำเภอวังน้ำเย็น ให้ความรู้กับนักเรียนเรื่องยาเสพติด โดยสอนสัปดาห์ละ1 ชั่วโมง เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลทุ่งมหาเจริญ ให้ความรู้เรื่องเพศศึกษา การตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร ยาเสพติด และหลักโภชนาการ หน่วยงานอำเภอวังน้ำเย็นให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดในสถานศึกษา และการตรวจสุ่มปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติด ธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตรอำเภอวังน้ำเย็น จัดโครงการธนาคารโรงเรียนบ้านมหาเจริญ ส่งเสริมการออมของนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง ร่วมกันสอดส่องดูแลพฤติกรรมของนักเรียน องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งมหาเจริญ สนับสนุนงบประมาณการจัดกิจกรรม เช่น โครงการกีฬา กีฬานักเรียนในตำบลทุ่งมหาเจริญ ทั้งประถมศึกษา และมัธยมศึกษา โครงการเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โครงการกำจัดเหา และโครงการการออกกำลังกาย สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสระแก้ว จัดกิจกรรมคลินิกให้คำแนะนำนักเรียนภายในโรงเรียน และร่วมคัดกรองนักเรียน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ส่งเสริมสนับสนุนความร่วมมือมาช่วยกันแก้ปัญหา แก่ครอบครัวนักเรียนที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ ประเด็นที่ 4 ส่งเสริมสนับสนุน นิเทศติดตามและประเมินผล ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีการนิเทศกำกับติดตาม งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมสนับสนุน สร้างความเข้าใจ สร้างความรู้ สร้างความตระหนักให้กับบุคลากรทุกคน แต่งตั้งคณะกรรมการติดตามประเมินผล มีครูพี่เลี้ยงโดยเฉพาะ โรงเรียนจัดทำแผนการนิเทศ แผน IEP ติดตามผลการดำเนินโครงการจากครูประจำชั้น จากเอกสารการเยี่ยมบ้าน ประชุมผู้ปกครอง SDQ ข้อมูลน้ำหนักส่วนสูง ข้อมูลทุนการศึกษา ข้อมูลด้านความช่วยเหลือ ข้าวสารอาหารแห้ง Case Study วิจัยในชั้นเรียน รวมถึงแผนการจัดการเรียนรู้ ทั้งนี้ โรงเรียนมีการสร้างขวัญและกำลังใจ ให้กับคณะครูและนักเรียน บุคลากรทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมทุกประเภท ประเด็นที่ 5 ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านมหาเจริญ ดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนตลอด 3 ปี โรงเรียนประสบผลสำเร็จดังนี้ ด้านโรงเรียน เหรียญทองลำดับที่ 2 ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ รางวัลทรงคุณค่า สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Awards รางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ประเภทผลงานดีเด่น สถานศึกษาส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพให้กับข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนที่เหมาะสมตามโครงการ สถานศึกษาและหน่วยงานทางการศึกษา ส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพดีเด่น โครงการคุณธรรม เรื่อง ธนาคารขยะสร้างคุณค่า รวมศรัทธานำพาคุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ด้านบุคลากร นายทวีศักดิ์พึ่งบัว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมหาเจริญ ได้รับรางวัล ส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดสระแก้ว จากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา รางวัลค้นหาคนดีตามรอยพ่อ ด้านหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รางวัลเป็นผู้บริหารที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรม เรื่อง ธนาคารขยะสร้างคุณค่า รวมศรัทธานำพาคุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน นางสาวมาลัยคงชมแพ่ง ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ รางวัลคุรุสดุดี จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลคุรุสภา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขต1รางวัลเหรียญทองแดง ครูต้นแบบ การจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากเขตตรวจราชการที่ 9 นางเพ็ญสุขเรืองนาม ได้รับรางวัลครูผู้สอนดี จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขต1นายไพบูลย์ประทุมพร และนายกฤษณพงษ์โสธาสเป็นที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรม เรื่อง ธนาคารขยะสร้างคุณค่า รวมศรัทธานำพาคุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ด้านผู้เรียน ปีการศึกษา 2561 โรงเรียนบ้านมหาเจริญ ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วจำนวน 17 ราย เข้าแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมระดับชาติ ได้เหรียญทอง 10 รายการ เหรียญเงิน 4 รายการ และเหรียญทองแดง 3 รายการ ปีการศึกษา 2562 โรงเรียนบ้านมหาเจริญ ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขต1เข้าแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมระดับชาติจำนวน 15 รายการ ได้รับเหรียญทอง 10 รายการ เหรียญเงิน 4 รายการ และเหรียญทองแดง 1 รายการ รางวัลเหรียญทอง รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนท์ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การแข่งขันโครงงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 รางวัลเหรียญทอง การวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนท์สำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 รางวัลเหรียญทอง การสวดมนต์แปลภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 รางวัลเหรียญทอง เพลงคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 รางวัลเหรียญทอง การวาดภาพศิลป์สร้างสรรค์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 รางวัลเหรียญทอง การเล่านิทานประเภทออทิสติก ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันหนังสือเล่มเล็ก ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันวาดภาพระบายสี ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ มัธยมศึกษาปีที่ 1-3 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันท่องบทอาขยานทำนองเสนาะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันไซโชว์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันรำวงมาตรฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันโครงงานคุณธรรม ระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่1ถึง3รางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันวาดภาพประเพณี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3ปีการศึกษา 2563 โรงเรียนบ้านมหาเจริญ ได้รับรางวัล โครงงานคุณธรรม เรื่อง ธนาคารขยะสร้างคุณค่า รวมศรัทธานำพาคุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน และนี่คือรางวัลแห่งการทุ่มเท เอาใจใส่ มุ่งมั่นในการสอน และดูแลนักเรียน เพื่อให้นักเรียนเป็นคนเก่ง คนดี และสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ภายใต้การทำงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนบ้านมหาเจริญ ประสบความสำเร็จ บรรลุเป้าหมาย โดยใช้นวัตกรรม การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน คือ MJ 5B 4S โมเดล กระบวนการทำงานของวงจรแดมมิง PDCA โดยใช้ยุทธศาสตร์ ปัจจัยสู่ความสำเร็จ โดยน้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เข้าใจ เข้าถึง และพัฒนา